ว้าวว้าว
ว้าว ดีมึงผ่านเรื่องที่เลวร้ายมาแล้วนะ
ดีมาก คนที่ทำงานการงานจะดีมากที่สุด ครึ่งหลังจะได้งานใหญ่
ดีมาก
คือครึ่งปีหลังเนี่ยคนที่ทำงานอ่ะจะได้งานใหญ่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะได้
อืม
งานเข้ามาเนี่ยทั้งงานประจำทั้งงานพิเศษ แล้วก็
ค่ะ
งานส่วนตัวด้วย
โอ
ดี้
สาธุสาธุ
นะคะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะ จะทำอะไรให้ผ่านสิงหาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ผ่านสิงหา
อ่า
ผ่านสิงหาไปก่อน
แล้วคุณค่อยลงทุนได้
โอเค
นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการเงินดีมากครึ่งปีหลังนะคะการเงินดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เก็บเงินอยู่ แล้วก็ลูกหนี้อาจจะมาใช้หนี้ด้วยใคร
อุ้ยหวังรออยู่เลย
เหรอมีลูกนี้อยู่ใช่ไหม
มีก็มีพอมี
โอ้ทำเหมือนกันหมดเลยทั้งคู่เลยอะ
นี่รออยู่เลย
แล้วก็คนที่มีคนรักอยู่แล้วความรักค่อนข้างดีมากนะคะ
เออ
แต่งไหมอีตั้ม
ความรักดีมาก ความรักสุขงอม แล้วก็คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยคนเข้ามาจะมีเป็นชาวต่างชาตินะคะ ใครที่มีชาวต่างชาติเข้ามาราศีเนี้ย คือคู่แท้ของคุณนะคะ
อืม
หล่อแล้วเราปัก Tinder ได้ไหมสมมติเราไม่ได้ออกไปไหนแล้วปัก Tinder ไปไกลๆได้ไหม
ต้องซื้อพรีเมียมซื้อพรีเมียมด้วยจะได้ข้ามประเทศได้
ซื้อพรีเมียมแล้วปักไกลๆ
เนาะ
เออ
สุขภาพจะบอกว่า
ไม่จะเอาเลย
เออสุขภาพเป็นไง
ชาวราศีเนี้ยเป็นโรคนอนไม่หลับ
โอ
จะบอก
้
เป็นโรคนอนไม่หลับราศีเนี้ยจะเป็นโรคนอนไม่หลับ
หมอหมอไง
แล้วก็
อีนี่นอนหลับง่าย
นอน
วิธีก็ทำบุญเสริมดวงแก้เคล็ดให้ปล่อยปูคือการแก้เคล็ดเกี่ยวกับ
ไปไหม
ปล่อยปู
การปล่อยปูจะดีมาก